นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง และสวัสดีท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน
พวกเราคณะผู้จัดทำโครงงาน จากมูลโคสู่ถ่านไฟ ตามรอยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง World Leg Dung Develop to Charcoal that follow the Dharma and Philosophy of Sufficiency Economy โรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เขต 33
ในศตวรรษที่ 21 สังคมไทยมีการพัฒนาทางด้านวัตถุมากกว่าการพัฒนาทางด้านจิตใจ โดยเฉพาะความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี ที่เข้ามาสู่ยุคสมัยนี้อย่างรวดเร็ว เยาวชนหันมาสนใจในเรื่องของเทคโนโลยี และรับสื่อทางอินเทอร์เน็ตมากขึ้น จนบางครั้งไม่สามารถแยกแยะความผิดชอบชั่วดีได้ ในส่วนพฤติกรรมของนักเรียนโรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ จากผลสำรวจและสรุปผลคะแนนพฤติกรรม จากบัตรความดี บัตรเตือน และบัตรเช็คชื่อนักเรียน ในกิจกรรมหน้าเสาธงของครูประจำชั้น ครูประจำวิชา ฝ่ายกิจการนักเรียน และระบบสารสนเทศ โรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์พบว่านักเรียนมีคะแนนพฤติกรรมต่ำกว่าเกณฑ์ทำผิดกฎระเบียบของโรงเรียน ขาดเรียน หนีเรียน ขาดคุณธรรม จริยธรรม พวกเราจึงได้ศึกษาหาข้อมูล เพื่อนำแนวทางมาแก้ไขปัญหา โดยนำมาปรับใช้กับนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. เพื่อแก้ไขปัญหานักเรียนที่มีคะแนนพฤติกรรมต่ำกว่าเกณฑ์ ใช้เป็นกิจกรรมในการปรับคะแนนพฤติกรรม 2. เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. เพื่อให้สามารถนำมูลโคไปผลิตเป็นถ่านไฟใช้ในครัวเรือน และนำความรู้วิธีการขั้นตอนไปผลิตเป็นถ่านไฟเพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวค่ะ
ค่ะ ในส่วนของการดำเนินโครงงานนะคะ พวกเราได้ใช้หลักคุณธรรม มาปรับใช้ในการแก้ไขปัญหา คือหลักอริยสัจสี่อิทธิบาทสี่คุณธรรมพื้นฐาน8ประการ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และทฤษฎีการเรียนรู้แบบการวางเงื่อนไขการกระทำค่ะ กิจกรรมที่ดำเนินการ พวกเราได้เล็งเห็นว่าในท้องถิ่นอำเภอท่าตูม เป็นสังคมเกษตรกรรม มีการทำไร่ทำนา ส่วนมากเป็นการเลี้ยงโค และใช้ประโยชน์จากมูลโคเพียงไม่กี่อย่าง รวมถึงโรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์มีศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และมีการเลี้ยงโค ดังนั้น พวกเราจึงได้คิดทำโครงงาน จากมูลโคสู่ถ่านไฟ ตามรอยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขึ้น และกิจกรรมนี้เกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจระหว่างคณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน และพระภิกษุสงฆ์เน้นกลุ่มเป้าหมายปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม มีสติสมาธิ สร้างความมีระเบียบวินัยให้กับตนเอง ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองและผู้อื่น กินอยู่ดูฟังเป็น และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพของสังคมต่อไปค่ะ กลุ่มเป้าหมายในการดำเนินกิจกรรมคือ นักเรียนที่มีคะแนนพฤติกรรมต่ำกว่าเกณฑ์ที่ลงทะเบียนปรับคะแนนพฤติกรรมจำนวน 142 คน ระยะเวลาในการดำเนินโครงงาน เดือนเมษายน 2562 ถึงเดือนตุลาคม 2562 สถานที่ในการดำเนินกิจกรรม โรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ ตำบลท่าตูม อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ วิธีการดำเนินงาน เราได้แบ่งการปฏิบัติงานออกเป็น 2 ระยะ คือระยะที่ 1 การสืบค้นและทดลองได้แก่ จัดตั้งกลุ่มประชุมระดมความคิดแบ่งหน้าที่รับผิดชอบเลือกประเด็นปัญหากำหนดหัวข้อ วิเคราะห์ปัญหา วิเคราะห์สาเหตุ ขอคำปรึกษาจากครู พระสงฆ์และปราชญ์ชาวบ้าน จัดหางบประมาณ เก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสถิตินักเรียนที่มีคะแนนพฤติกรรมต่ำกว่าเกณฑ์ที่ระบบสารสนเทศ โรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ หรือสอบถามจากฝ่ายกิจการนักเรียน และศึกษาวิธีการทำถ่านไฟจากมูลโค และลงมือปฏิบัติ พวกเราได้ดำเนินการให้กลุ่มเป้าหมายลงทะเบียนเพื่อปรับคะแนนพฤติกรรมของตนเอง และดำเนินการทำถ่านไฟจากมูลโคในวันเสาร์และวันอาทิตย์ นอกจากนี้ยังใช้ในกิจกรรมชุมนุม และกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ค่ะ ฝึกฝนจนเกิดเป็นนิสัยฝักใฝ่ในการทำงานสนุกสนานในการเรียนรู้ค่ะ
ระยะที่2นะคะคือการสรุปและประเมินผลค่ะได้กำหนดเป้าหมายเป็น2ด้าน คือ 1. ด้านคุณภาพนักเรียนกลุ่มเป้าหมายเป็นคนดี มีระเบียบวินัยใส่ใจในการเรียนรู้ และรู้จักใช้หลักธรรมในการแก้ไขปัญหา และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน 2. ด้านปริมาณ สถิติปัญหา การพฤติกรรม การผิดระเบียบวินัย และขาดคุณธรรมจริยธรรม ของนักเรียนกลุ่มเป้าหมายลดลง 80% และมีแนวทางแก้ไขแบ่งเป็น 2 ระดับ คือ 1. ระดับเชิงลึกกับปัญหา ศึกษาสะสมข้อมูลหาสาเหตุของปัญหา และใช้หลักธรรม อริยสัจสี่อิทธิบาทสี่คุณธรรมพื้นฐาน8ประการ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงช่วยแก้ไขปัญหา 2. ระดับเชิงรุกเข้าสู่ปัญหา รูปแบบของกิจกรรม คือให้นักเรียนรู้จักปัญหา สาเหตุ และวิธีการแก้ไขปัญหา และใช้หลักธรรมยอมรับสภาพความเป็นจริงของตน สร้างความมีวินัยในตนเอง และขยายผลไปสู่ครอบครัวและสังคมต่อไปค่ะ
ผลการดำเนินงานพวกเรามีความภูมิใจที่กิจกรรมนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งในการปรับพฤติกรรมของนักเรียนที่มีคะแนนพฤติกรรมต่ำกว่าเกณฑ์ ให้มีวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบ มีความโดยใช้คุณธรรมอันเป็นสิ่งนำพาแสงสว่างเข้าสู่จิตใจของผู้เข้าร่วมโครงงาน สมดังพุทธศาสนาสุภาษิตที่ว่า
ธัมโมสุจินโน สุขมาวหาติ ธรรมที่ประพฤติดีแล้วนำสุขมาให้ ธรรมะขอบคุณค่ะ